ฝากไว้กับหมอพุทธด้วยนะครับ
อ่ะ
คุณยังไม่ทันเริ่มเลยคุณจะมาฝากอะไรผม
อ่ะ
แนะนำตัวดี
อ๋อ
ไป
กว่า
แนะนำตัวดี
แนะนำตัว
สามสองเรื่องว่า
กว่า
ครับผมสวัสดีสามสองหนึ่ง
อ่าสวัสดีครับครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ พวกเราเป็นนักแสดงจากเรื่อง
ับ
Dare
Dare You to
Dare You to
You to Death
Death ครับ
Death ครับ
อ่าเป็นไงวะ
หรือว่าชื่อภาษาไทยคือ
โอ้ ไขคดีคนเป็นไขคดีเป็น
ใครคือเป็น
เห็นคดีคนตาย
เห็นเอ่อเห็นคดีตาย
เห็นคดีตายโอ้ตาย
ตายเออ
เออ
ละ
โว้ย
ผมว่าไม่ใช่คดีหรอกที่จะตายจะเป็นผมนี่แหละที่ตาย
เออ
ไม่เมื่อกี้ test เรา test อ่าอ่าใช่
อ่า
คือเป็นคำของจอง
จริงๆ
ใช่
อ่า
จริงๆผมว่าพวกคุณน่าจะเป็นคนพูดนะฮะเพราะ
อ่ะ
เฮ้ย
ว่านี่คือตัวหลักของพวกเรา
ใช่
เฮ้ยแต่
คุณ
ใช่
จริงๆ
แนะนำก่อนเลยดีกว่า
จริงๆหมอพุทธอ่ะเป็นตัวละครที่สำคัญมากสำหรับเรื่องนี้ครับผมใช่
อ่า
คุณอย่าเอ็ดไปสิคุณคุณแนะนำตัวของคุณก่อนคุณอย่าโบ้ยกันไปอย่าโบ้ยกันมา
อ่าโอเคโอเคครับสวัสดีครับ
อ่า
dunknatachai รับบทเป็นสารวัตรคามินนะครับ
อ่าครับผมจุงอาเชนนะครับรับบทเป็น ผู้กองเจตครับ
อืม
โอมธิปกรณ์ครับรับบทเป็นเจครับน้องชายของพี่เจครับ
ครับซิงคลิตครับรับบทเป็นหมอพุทธครับ
อ่า
เรื่องนี้การไขคดีมันเป็นยังไงฮะ สารวัตรท่านสารวัตร
ผมว่าต้องเริ่มจากหมอพุทธไม่ใช่ไม่ใช่
หมอเรื่องจากใคร
ผมผมเป็นคนแค่พิสูจน์หลัก
ยังยัง
อีซี่ละ
ฐาน
อ๋อ
อ่า
ใช่ครับก็คือเอ่อดังอ่ะเป็นสารวัตรคามินที่เป็นสารวัตรใหม่ครับผมคือเพิ่งเข้ามาทำงาน แต่ว่าเราก็คือเรียกว่ามั่นใจในฝีมือเรา
อ่า
ใช่แล้วก็ มันมีน้องๆวงหนึ่งที่เล่น Truth or Dare ครับผมแล้วก็
อ่าวัยรุ่นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอ่า
มีคนเสียชีวิต ใช่มีคนเสียชีวิตขึ้นมา พวกเราเลยต้องรับหน้าที่สืบสวนครับผมว่าใครเป็นคนฆ่า
อ่า ซึ่งผมนะครับพี่เจตก็จะเป็นแบบเป็นผู้กองที่อยู่ตรงเขตนั้นอยู่แล้วก็มาสืบคดีใช่ไหมครับแล้วก็บังเอิญเจอว่ามีผู้กองแบบมีสารวัตรคนใหม่มาประจำที่นี่อะไรอย่างเงี้ยผมซึ่งเราก็จะไม่ค่อยชอบขี้หน้าเขาเท่าไหร่
ใช่ อืม
ใช่เพราะว่าเหมือนเหมือนมันเป็นคดีของเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราแบบเราเป็นคนคุมที่อยู่แล้วอยู่ดีๆมีคนใหม่เข้ามาคือเสือสองเสือก็เสือ
อืม
เรือสองตัว
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ก็เสือ
เสือสองตัว
ตัว
อ๋อ
มันอยู่ในไหน
อะไรนะ
อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำ
อยู่ในอยู่ในถ้ำไม่ได้
ถ้ำ
เอ้
เออ
เดียวกัน
ยอยู่ในอยู่ในถ้ำด้วยกันไม่ได้อ่า
เสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้
อ่าใช่ใช่
อ่าใช่ใช่
เออ
ใช่ใช่
ใช่ครับผม
ซึ่งแก๊งนักเรียนก็จะมีฝั่งนู้นก็คือฝั่ง
ใช่ใช่
ใช่ผมก็คือหนึ่งในแก๊งนั้นดีกว่า
โอม ใช่แก๊งนักเรียนโหต้องบอกว่า list นักแสดงเราเยอะมาก
ใช่ เป็นยังไงเป็นไงเป็นไง
จริง
เยอะมากร้อยกว่าคนอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยก็เวอร์เกิน
ขนาดนั้นเลยเหรอโอม
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไอ้ลองนับ
มีใครบ้างเดี๋ยวให้โอมแนะนำดีกว่า
มีมีผมมีพร้อมมีเอิญมีป่านมีพี่เดรกมีมีพี่เดรก
ครับ
อืม
อะไรนะพี่พี่อะไรนะ
พี่เดรก
พี่ดรัก
ลิ้นยังไม่หายก็ดี
<laughs> โอเคโอเค
แล้วก็อีกคนหนึ่งใครนะพี่จูน
พี่จูน
จูน
ใช่
นี
มีป่านด้วย
ใช่
่
นะ
ใช่ป่าน
อ่า
ซึ่งเด็กนักเรียนกลุ่มนี้เขาเล่นชุดอาแดกันแล้วอยู่อยู่อยู่ดีคืนดีผมก็ไม่รู้ว่ายังไงเขาไปไปอะไรยังไงกัน
เออเหมือนเหมือนมีกลุ่มคนที่มันมีความเม็ดเยอะใส่กันดีกว่าแบบ สนิทกันก็สนิทกันไม่จริง
หมายถึงกลเม็ดนะครับอย่าคิดไปไกลกันนะครับ
อ่า ตัวละเม็ด
เออเออก็นั่นแหละครับ
เม็ดเยอะนี่บอกเม็ดเยอะ
เม็ดเยอะเหมือนที่บอกไปบนเวทีนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาไขกันท่าไหนเหมือนกันนะสองคนเนี้ย
อะไรนะ
ก็ต้องไปดูเมื่อกี้มีถอดทรงถอดเสื้อด้วยผมก็ไม่แน่ใจ
เฮ้ยแต่แต่ว่าผมก็สงสัยว่าคุณจะเป็นคนฆ่าหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ผมก็สงสัยเหมือนกันครับ
อ่า อ่า
จริงๆดูเวลาพอมันโตขึ้นกว่าเดิมอย่างปีนี้ที่
ใช่
on air ก็โตแล้วปีหน้าโตขึ้นกว่าเดิมมันเป็นยังไงบ้างท้าทายไหม
ครับ
บาท
รู้สึกดีใจทุกครั้งครับที่ได้รับบทใหม่ๆครับผมจริงๆดีแฟนคลับผมผมก็ดีใจเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าเห็นพวกเราออกจากรั้วมหาลัยตั้งแต่ The Heart Killer แล้วนะครับก็เป็นนักฆ่าเสร็จแล้วแบบเป็นช่างซ่อมรถแล้วพอมาเรื่องนี้เป็นตำรวจเป็นผู้กองอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่า มีกำลังใจในการแบบ เรียนการแสดงเพิ่ม เพราะว่าผมเชื่อว่าเรื่องนี้ต้องเรียนการแสดงเพิ่มเยอะมากๆ
ครับ อืม
ใช่เพราะมันมีหลากหลายซีนมากที่เราต้องแบบใช้อารมณ์ใช้อะไรแต่สุดท้ายเส้นเรื่องก็จะมีความเป็น romance ด้วย จะไม่ได้ตึงเครียดจนเกินไปครับ
ใช่ครับผมแต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็ อยากจะบอกว่ามันเป็นการที่ character เราไม่ซ้ำกันเลยครับผมอย่างของจุงปกติจะแบบเล่นนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือเขาต้องมาแบบเป็น energy ก็คือง่ายๆก็คือเป็นสไตล์ใน The Heart Killer อ่าเป็น energy แบบเบอร์นั้น
Energy อาจจะไม่ใช่ character แต่เป็น energy เบอร์นั้นใช่
energy ใช่ครับผมอย่างของดังก็คือปกติจะเล่นตัวละครที่เฮ้ย ที่ผ่านมาคือเราเป็นตัวละครที่พูดเยอะตลอดเวลาแบบต้องอย่างงู้นอย่างนี้
แต่พอมาเรื่องนี้
แต่กลับมานี่คือคือแบบนิ่งแบบนิ่งมากใน trailer คืออื้อหือนั่งดูตัว
มันสบาย
ขรึมขรึม
เองแล้วแบบ
มันสบายขึ้นไหมมันสบาย
อ่า
อึดอัดไหมอึดไหมพูดน้อย
ขึ้นไหม
มัน
อึดอัดไหม
อะไรนะครับ
พูดน้อยพอพูดน้อยอึดอัดไหม
อ๋อคือเอาจริงๆก็ยังไม่ไม่ชินครับผมเพราะว่าปกติเล่น character มันต้องพูดนู่นนี่นั่น แต่เราอะไปติด character สไตล์มานิดนึงตอนมาถ่าย pilot เรื่องนี้แล้วเขาก็บอกว่าแบบเฮ้ยดังต้องนิ่งกว่านี้ต้องนิ่งกว่านี้นิ่งกว่านี้แบบไม่งั้นแบบไม่ผ่านอย่างของคนนี้ก็
เขาซื้อ
energy มากกว่านี้ energy มากกว่านี้คือกลับกันครับ
ใช่ ปกติ ใช่เต็มสิบปกติเราเล่นสามอะไรอย่างเงี้ยครับผมพอไปถึงปุ๊บออกกองหกโมงครึ่ง เข้าซีนตอนแบบเข้าซีนแรกเจ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ เขาบอกให้เล่นเก้า
โอ้โห
อ่าเราก็ไม่รู้จะไปเกาะที่ไหนให้แบบมันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างยากสำหรับผมมากเหมือนกันครับ
อืม อืม
แล้วสิ่งพูดน้อยไหมหรือพูด
เออบทเราปกติแบบพูดไม่หยุดนะ
ผม ผมเป็นความลับครับ
อ่า
อ่ะเราพูดไม่ได้เหรอ
เขาบอกว่าให้ผมพูดเลยเลยครับ
เออ
บท
ไม่ก็มีก็มีก็มี
บทของเราเป็นยังไงบทของเราเป็นยังไง
ก็ก็อย่างที่บอกว่าพอมีคดีปุ๊บมันก็ต้องมีหมอที่แบบว่าคอยตรวจร่างกายชันสูตร
อ่ะมันต้องไปเรียนยังไงมะ
เออมันการเป็นหมอมันต้องมี
มันเป็นนิติเวชป่ะ
ซึ่งซึ่งเอาจริงๆ เรื่องที่แล้วอะเรื่อง Us ในปีที่ผ่านมาที่แถลงข่าวไปยังไม่ได้ on air แต่ว่าเป็นหมอเหมือนกัน
เออ
เรื่องนี้ก็เป็นหมอ ซึ่งเราก็ต้องแต่มันจะเป็นคนละแขนงกัน
อ่า
ส่งเราได้อะส่งเราได้
ฝั่ง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็คือใส่ใส่ชุดกาวปุ๊บพวกนี้ก็แซวกันใหญ่เลยแบบว่า
นี่มาซะ
ไม่ใช่ทรงเท่าไหร่อะ
เฮ้ยไม่ใช่บอกมาซะหล่อ
เฮ้ยส่งได้ส่งได้
เออมาซะหล่อใช่
ใช่แต่ว่ายังพูดอะไรเยอะไม่ได้ว่าอาจจะเป็นแบบช่วยกันสืบ
อืม
แล้วก็รอดูโอมขำอะไรครับ
แบบ
พูดอะไรเยอะไม่ได้นี่คือเล่าไม่ได้หรือว่าไม่รู้เรื่องครับ
เฮ้ยโอ้
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ว้าวว้าว
โอ้เดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันเลยแล้วมาคุยกันดีกว่าว่าเรื่องพล็อตมันเป็นยังไง
อ๋อ
จริงๆเขาอะรู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่างหมดแล้วจริงครับเนี่ย
แต่เขาไม่ให้พูดจริงๆเพราะว่าพอมันเป็นสืบสวนปุ๊บอะคือมันมีบางอย่างที่พูดได้แล้วมีบางอย่างที่ถ้าพูดออกไปอะ
หนอ
ใช่
หนอ
โอมครับมาวัดกับพี่เลยมาตรงนี้
เออ
character ของจริงมันต้องแบบไหนมันต้องแบบ
ดีดีดี
เออมันต้องนิ่งเออ
ต้องไปเรียนยังไงเพราะว่ามันคนละ
จริงๆจริงๆอยู่ในการหา character ที่มัน match ตรงกลางกันอยู่ เพราะว่าฝั่ง ที่เคยเล่นมาคือผมต้องบอกอันนี้คือแบบแอบบอกว่าไม่เหมือนกับสิ่งที่เคยเล่นมาเลย แบบค่อนข้างที่จะใหม่มากๆกับกับตัว character แบบนี้ อยากให้ติดตามดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ครับผม
อ่ะโอมเหรอลูก
ครับผม
ยังไงแกงเรา
คำถามคือ
เรายังนักเรียนยังใส่ขาสั้นอยู่เสมอเหรอเราอะ
ชุดนี้สิแล้ว
เอามาอะไร
นิสิตแล้ว
ชุดนี้สิแล้ว
เหรอเรื่อง เรื่องนี้มีนิสิตแล้ว
กับเกมที่เราเล่นมันคือเกมยังไง
ครับผม เกมเหมือนที่ดูใน teaser ครับมันเกม มันคือเกม Truth or Dare
Truth or Dare เคยเล่นกันไหม
เคยเคยเล่นไหมครับ ก็คือแบบเหมือน
เคยเล่นไหมฮะ ที่ถ้าจะให้เลือกสองอย่าง
เฮ้ย
อ่ะเกมเป็นยังไงอ่ะ
จะให้ท้า
มันมันจะเป็นเกมปาร์ตี้
อ่า
อ่ะ
ให้ท้าหรือจะพูดความจริง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เอางี้ดีกว่าครับผม
เอาท้าหรือพูดความ
ใช่
เพราะว่าอยู่เพราะว่าอยู่
จริงอะ
ใช่
ไม่ถึงเล่นก็คือไปก่อนแล้วเราเมาไปหมดแล้ว
ใช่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 
อ๋อ
อาจจะโดน dare ให้กลับบ้านก็ได้
อะไรอย่างนั้น
อ่ะอย่าง
เออ
โอ้อันนั้นเศร้าเกิน
นี้เรื่องบทเราเป็นยังไง
<laughs>
บทของโอมในเรื่องนี้ต่างจากเรื่องอื่นยังไง
เหมือนบทของโอมที่มันต่างจากเรื่องอื่นโอมคิดว่า เอ่อมันจะมีมันเป็นคนที่มีความความลับอยู่ข้างข้างในแบบไม่ได้เปิดเผยไม่เหมือนเรื่องอื่นที่แบบมันจะมี inner ที่มันแบบแตกต่างจากนี้มากกว่าผมว่ามันจะเป็นความแบบ มันจะเป็นความเม็ดที่ไม่ใช่เม็ดที่ความรู้สึกของเรามันเป็นเม็ดที่แบบ เม็ดข้อมูลของเราเองอะประมาณนั้น
เรายังอยู่กับเม็ดเนาะตอนนี้
ได้ยังอยู่กับเม็ด
ก็คืออะไรอยู่
เรายังอยู่กับเม็ดนะ
ชอบคำว่าเม็ดของโอมมากเลย
ก็คือเม็ดทั้งเรื่องเม็ดทั้งเม็ดทั้งเรื่อง
เออ
เม็ดทั้งเรื่องเม็ดทุกคนดีกว่าแก้วมังกรนะเรื่องเนี้ยเม็ดเยอะ
โอ้โห
เม็ดมันเยอะเหรอ
อืม
ดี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 
ใครฝากปีนี้จะได้ดูไหมปีหน้าจะได้ดูไหม
อันนี้มันเริ่มถ่ายยังหรือว่ามันแค่
เออเริ่มยังเปิดกล้องยัง
ตัวตัวนี้เป็น pilot ครับยัง
อืม
ยังไปหรอ
ไม่ได้เปิด
ยังครับผม
ถ่ายแค่ไพลอตจะว่าอย่างเดียว
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ยังครับ
เตรียมใจขนาดไหนเพราะ
ใช่
pilot ก็ดูยิ่งใหญ่แล้วนะ
เออ
จริงๆผมผมว่าอย่างที่บอกเลยผมว่า character ของแต่ละคนน่าจะเปลี่ยนกันเยอะ แบบว่าจากที่อ่านบทมาคือผมรู้สึกได้ว่า ค่อนข้างมั่นใจว่าต่างจากที่ผมเคยเล่นมา
ครับ
แล้วก็หลายๆผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะได้เห็น character ของแต่ละคนที่มันต่างกัน
ใช่
ก็เชื่อว่าใครที่ชอบซีรีส์ที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนน่าจะโดนใจหลายๆคนนะครับ
อืม อ่า
อยากให้จุงกับดังฝากอีกทีหนึ่งดีกว่าว่าเป็นยังไง
อ่า ครับผมผมเชื่อว่าในเรื่องนี้นะครับก็จะเห็นมุมใหม่ๆของจุงดังอย่างแน่นอนอย่างที่เราบอกไปเราได้มีการ twist ตัวละครกันเกิดขึ้นแล้วก็ผมเชื่อว่าด้วยเนื้อเรื่องเองแล้วก็บทเองที่เราได้อ่านมาแล้วอะไรเงี้ยผมผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่
อืม
น่าสนใจมากๆสำหรับปีหน้า
อืม
ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ
ครับก็ขอทิ้งท้ายด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้โคนันนะครับ ก็
เราไม่ได้เป็นนักสืบนะเพื่อนเอาแต่ เป็นโมริโคเป็นโมริโคโรโกโรโคโร
คุณต้องใส่แว่นก่อนพูดปะเนี่ย
คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้โคนันนะครับ
เออ
ต้องตามมาดูนะครับผม เพราะว่าความจริงมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนี่
เออ
ไม่เราเชื่ออะไรไหมผมมองหน้าพี่ๆตรงนี้หรือว่าเขาน่ามองว่าอุ้ยที่คุณพูดจริงหรือเปล่าเนี่ยในสิ่งที่คุณพูดผมเชื่ออะไรคุณได้หรือเปล่า
เออ ครับ
ครับผม
ปีหน้าปีหน้าได้ดูกัน
ครับ
ครับ
ปีหน้าเจอกันแน่นอนครับ
ปีหน้าครับ
อ่ะฝากฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับใหญ่ดู
พรุ่งนี้อย่าลืมดู Heart Killer ด้วยครับ
โอเคครับ
จบละ
ขอบคุณครับ
ดูการดัง insert ก่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วดูการดังหาพี่ก่อน
ได้ครับผม